สวัสดีครับ สวัสดีทีมงาน J&D หาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดเหยื่อ มีเขียดเหลืออยู่หน่อยนึงครับผม แล้วก็นี่เลยที่เด็ดครับผม ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึก ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้งเลยครับ งวดนี้
มื้อนี้แขกรับเชิญพิเศษนะครับเด้อ มื้อนี้ตากล้องได้มาจาก
ครับผม
คักๆ บ้านเฮานะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
<laughs> ตากล้องรับเชิญมาจากช่องคักๆ บ้านเฮาเด้อครับ ผู้ใดติดตามช่องคักๆ บ้านเฮาก็
ครับ
เขาว่าติดตามช่องผมได้นะครับเด้อ ครับ มาหากินคือกัน
ก็มาหากิน หาอยู่หากินคือกันนะครับ พี่น้อง
เอา เว้าหลายใหญ่ห้าง
ไปครับ
มื้อนี้สิพาสูตรใส่วิธีใส่เหยื่อปลาหมึกแห้ง ใส่จังใด ใส่ยามมื้อเว็น ใส่จังใดให้ได้ปลาค่อใหญ่ได้หมาน
ครับผม
ติดตามมาเลยครับผม บ่ผิดหวังครับผม ไป ใส่ลองเบิ่ง ไป นี่ครับผม นี่ครับ นี่คือมีที่ใส่เบ็ด อันนี้เบ็ดผมใส่เบอร์ 2 ที่ใส่ใหญ่แน่ครับผม
เบิ่งคันเบ็ดชัดๆ นะครับ
คันเบ็ดนี่
เออครับนี่ เออ
เรามาแต่บ้านเฮาหมดละ
เรามาแต่บ้านนะครับ อย่างดีเลยพี่น้อง
ปลาหมึกเฮาก็ใส่กรรไกรหรือใส่มีดหั่นก็ได้ครับ นี่ พับจักหน่อย ก็เสียบเข้าไปจังซี่ครับผม ปลาหมึกมันกินแห้ง กินแห้งก็ไส้เดือนอีกนี่
ครับ ให้ระวังนิ้วนี่เด้อครับ
ครับผม พี่น้อง <laughs> เห็นคม ครับผม ไม้นี่แหละครับผม
ครับ เบิ่งวิธีเสียบครับพี่น้อง
เสียบ เขาก็เอาง่ายๆ บ่ต้องเรื่องมากอีหยัง คันเบ็ดเท่านี้แหละ กวดครับผม กวดพื้นที่ให้มัน ให้ปลามันเข้ามา พื้นที่นี่สิ รับรองครับผม หมานแน่นอน นี่
ครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
บ่ต้องไอ้นั่น โอ้ ดินบ่ค่อยแน่นปานใดวะรอบนี้ ดินบ่ค่อยแน่นปานใดวะ หลวมๆ โอ้ยนะ นี่ครับผม โอ้ย คือหลวมแต่ว่า เสียบแน่นๆ เด้อพี่น้อง เสียบบ่แน่น ปลาค่อใหญ่กินเอาบ่อยู่ เดี๋ยวจะไงมันเนี่ย นี่แหละครับ อยู่แล้วนี่แหละ เดี๋ยวปลามาพอ
ประมาณนี้เห็นบ่ครับ
นี่
มีดีดนิ้วพร้อมเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวหน่อยครับผม
ตามนี้เลยครับ ไปมาเบิ่งตอนยามเด้อครับพี่น้องบัดนี้
ครับผม
ครับ